สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ มาตามกันต่อสำหรับเลขข้ามโขง เลข ตัวเลขข้ามโขงของปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ตั้งจิตขอกับปู่นะครับ ขอ สาม ตัว ขอ สี่ ตัวนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ปู่จะเมตตาให้ตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ตัวเลขลำดับที่หนึ่งนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรให้หมายเลขสามนะครับ ให้หมายเลขสามนะครับ ได้หมายเลขสามนะครับ หมายเลขที่หนึ่งมาลุ้นหมายเลขที่สองกันนะครับ หมายเลขที่สองอ่าเบิ้ลนะครับ เบิ้ลสามนะครับ ให้หมายเลขสามอีกแล้วนะครับ อ่าถ้าใครชอบเบิ้ลก็สาม สาม แต่ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลอาจจะจับสาม หนึ่งตัวเป็นแปดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแปด สาม นะ ถ้าชอบเบิ้ลก็สาม สาม นะครับ สองตัวแรกนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลก็คือจับสามเป็นแปดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นแปด สามหมายเลขที่สามนะครับ ได้หมายเลข หมายเลขห้านะครับ เอาละครับ สาม สาม ห้า หรือว่า แปด สาม ห้า นะครับ ถ้าท่านไหนไม่ชอบเบิ้ลนะครับ ก็จัดเป็น สาม สาม ห้า หรือ แปด สาม ห้า นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวลุ้นอีกหนึ่งหมายเลขกันนะครับ สำหรับหมายเลขปิงปองที่ตั้งจิตขอกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ สามตัวแรกนะครับ สาม สาม ห้า นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลก็จับ สาม แปด ห้า หรือว่า แปด สาม ห้า นะครับ เอาละครับ หมายเลขสุดท้ายที่ปู่จะเมตตาให้มานะครับ เอาละครับ ได้แล้วนะครับ ได้หมายเลขเจ็ดนะครับได้หมายเลขเจ็ดนะครับ ก็เท่ากับว่า สาม สาม เจ็ด อ่า สาม สาม ห้า เจ็ด นะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบเบิ้ลก็ แปด สาม ห้า เจ็ด นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ